ตอนนี้นะคะแชร์พาคุณผู้ชมค่ะ เข้ามาอยู่ภายในจิปาถะพันสถานแล้วค่ะ ดูจากภายในนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ แล้วก็มีการแบ่งห้องหักออกเป็นสัดส่วนด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ง่ายต่อการเข้ามาศึกษาหาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชนไท-ยวนที่นี่ค่ะ ส่วนที่เห็นนี้นะคะ เป็นเพียงหุ่นขี้ผึ้งค่ะ แต่ว่าแชร์นัดตัวจริงมาด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านยังมาไม่ถึงนะคะ ต้องรออีกสักครู่หนึ่งค่ะ
อ้าว
อ้าว ตัวจริง
ทำไมอ้าวโอ้
ตกใจหมด
รอเดี๋ยวต้องนานแล้วมา
สวัสดีค่ะด็อกเตอร์
เออสวัสดีสวัสดีเป็นยังไงมายังไงกันเนี่ยฮะ
อ๋อ มาตามหาด็อกเตอร์เลยค่ะ
เหรอ อ๋อ
เพราะว่านี่ค่ะแชร์พาคุณผู้ชมค่ะรายการทั่วถิ่นแดนไทยค่ะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับจิปาถะพันสถานค่ะ
ฮะ เหรอ อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ค่ะ วันนี้คุณครูมีอะไรจะมาแนะนำภายในนี้บ้างคะ
อยากจะดูอะไรล่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างก็จะพาไปดูทุกอย่าง
ว้าว
อ๋อ นี่นี่นี่
เป็นหุ่นทั้งห้องเลยเหรอคะครู
อ่าใช่แล้ว
ใช่หุ่นขี้ผึ้งปะคะ
หุ่นไฟเบอร์
อ๋อหุ่นไฟเบอร์ทนความร้อน
หุ่นไฟ ทนความร้อน
อ๋อค่ะ
ไม่บุบสลายแต่ห้ามเคาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเคาะมากๆแล้วก็แตก
แตกนะคะ เพราะฉะนั้นดูแต่ตามืออย่าต้องนะคะ
อืม อ่า
เพื่อให้สมบัติเหล่านี้เป็นสมบัติของชุมชนต่อไปนะคะ
ใช่ อืมอ้าว
นี่จำลองเรือนไท-ยวนเลยนะคะต้อง
มันไม่ใช่จำลองนะของจริง
ของจริงเลยโอ้
กระดานนี่ก็กระดานครัวจริงๆเวลาเจ้าของบ้านเขาตายเนี่ยลุงก็ไปขอเข้ามายกมาเลยทั้งครัวเลยมาไว้ที่นี่
ค่ะ อุ๊ย เจ้าของบ้านให้แล้วเหรอคะ
ให้
แน่ใจนะคะ
แน่แน่ฝาบ้านเนี่ยทั้งฝาเนี่ยก็เป็นบ้านกระต๊อบของคนตาย เขาก็ให้
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
นะ อ่าพวกพ่อ
อุ้ยหอมกลิ่นข้าวค่ะครู
แน่นอนที่ปาถาพันสถานบ้านคูบัวเนี่ยเป็น พิพิธภัณฑ์กลิ่นด้วย
นั่น
เห็นไหม
หอมค่ะ
หอมฟางข้าว
หอมกลิ่นฟางค่ะ
นะฟางข้าว
รู้สึกตัวเองเป็นทองกวาว
นะแล้ว
ครู
เป็นห้อง ที่แสดงถึง วิถีชีวิตเกี่ยวกับภูมิปัญญาในการทอผ้าด้วยวิธีจก
ซึ่งภายในห้องนี้ได้จำลองชีวิตแบบดั้งเดิมของไท-ยวน รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทอผ้า จนถึงการพัฒนาวิธีการทอผ้าในปัจจุบัน สิ้นตีนจกนี้ถือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านอย่างแท้จริง เนื่องจากสตรีในอดีตของอาณาจักรล้านนา นิยมที่จะสอนลูกหลานให้รู้จักทอผ้าตีนจกไว้ใช้ เพื่อที่จะแสดงถึงความเป็นกุลสตรี และความเป็นแม่บ้านแม่เรือนค่ะ ถัดมาก็เป็นห้องแสดงผ้าจกโบราณของชาวไท-ยวนดั้งเดิม ที่มีอายุเกือบ 200 ปี รวมถึงผ้าจกจากผลงานของลูกหลานไท-ยวนในปัจจุบัน ที่สืบทอดการทอผ้าจกมาจากบรรพชน มาจัดแสดงไว้ภายในห้องนี้อีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะจะไม่สนุกสนานขนาดนี้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณดร.อุดมสมพรมากๆเลยนะคะ
มา
ที่มาให้ความบันเทิงแล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีเนาะสวัสดี
ป่านนี้กบจะหาทางไปเมืองโบราณเจอยังเนาะ
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าครับโบราณสถานบ้านคูบัวนี่อยู่ตรงไหนครับคุณป้า
อยู่ วัดคงก็มีลูกแล้วก็อยู่วัดคูบัวก็มี
อ๋อ ทางมาจากไหนครับป้า
ฮะทางไปทางนี้
แหมนอกจากจะใจดีแล้วยังยิ้มหวานด้วยนะเนี่ย
ป้ามากครับ
งามแต๊
เจอแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะที่นี่นี่เองครับผมบอกแล้วเป็นไงครับว่าชาวบ้านที่นี่นั้นเข้าใจดีมากๆเลยครับและที่สำคัญครับบอกทางไม่มีหลงอีกด้วยครับเอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเราฮะย้อนเวลาไปพร้อมๆกันเลยครับมาเลยฮะ
โบราณสถานบ้านคูบัวเป็นโบราณสถานที่ขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีหลายอย่าง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าดินแดนราชบุรีแห่งนี้เคยเป็นเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองในยุคทวารวดีค่ะ และจากการศึกษาของกรมศิลปากรก็พบว่าสถาปัตยกรรมในเมืองโบราณบ้านคูบัวนั้น ได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะมาจากช่างสมัยราชวงศ์คุปตะประเทศอินเดียค่ะ โบราณวัตถุสำคัญต่างๆที่ขุดพบก็จะเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรี อันนี้ก็ต้องตามไปดูกันเอาเองนะคะ
โบราณสถานบ้านคูบัวครับยังมีหลักฐานกระจัดกระจายไปทั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลคูบัวและบริเวณตำบลใกล้เคียงครับอย่างเช่นที่บ้านดอนนะครับและบริเวณหลังวัดคูบัว ก็ยังมีโบราณสถานนะครับหลงเหลือให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ได้เข้ามาศึกษากันครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรู้จักนะครับแล้วก็ไปดูโบราณสถานสองที่ที่ผมพูดถึงกันเลยครับ
และแล้วก็มาถึงโบราณสถานแหล่งที่2โบราณสถานแห่งนี้มีชื่อว่าโคกวิหารค่ะ มีลักษณะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะสารพระ ไม่ไกลอย่างที่คิดหรอกนะคะ จะเดินหรือจะปั่นจักรยานมาชมก็ได้ เพราะอยู่ใกล้กับตำบลคูบัวแบบแนบชิดสนิทกันเหมือนพี่น้องกันเลยล่ะค่ะ
มันสวยมาก สวยมาก แม้ท่านผู้ชมครับเหมือนเราได้ย้อนนะฮะหลุดไปในยุคของทวาราวดีเลยนะครับเรียกได้ว่านะฮะโบราณสถานเหล่านี้นอกจากจะทำให้เรารู้จักประวัติของราชบุรีแล้ว เรายังได้รู้นะครับว่าชาวบ้านและก็ชุมชนแห่งนี้ต่างร่วมมือร่วมใจกันครับในการอนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ให้คงอยู่ครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคูบัวได้เลยครับและสำหรับช่วงหน้าครับกดแชร์จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิมเมนูแสนอร่อยครับที่มีกลิ่นอายแห่งล้านนาครับ
ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย